มาพบกับฟอร์ดนกเลดี้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ นกนะคะอยู่ที่โรงแต่งรถนะคะ ของฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ นกก็ขอแนะนำตัวกันนะคะ นกเลดี้ค่ะที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้นะคะ ก็นกอยู่ที่โรงแต่งรถนะคะ นี่เลยนกจะพามาชมนะคะ รถแต่งนะคะกดแชร์แล้วก็กดหัวใจอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ เลยว่า พี่ๆนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจรถนะคะ ก็ตั้งแต่รุ่นเทรนสปอร์ตขับไทเทเนียมพลัสขับ 2 ขับ 4 รุ่นเอเวอเรสต์แล้วก็รุ่นแพลทินัมกันเลยค่ะ เดี๋ยวนกขออนุญาตกลับกล้องนะคะ เดี๋ยวนกจะพาไปดูรถนะคะ กันเลยนะคะ ที่โรงแต่งรถค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ ก่อนวันวาเลนไทน์1วันนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์แล้วเนาะ นี่ค่ะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์ก่อน1วันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นโรงแต่งรถ ค่ะ อันนี้เป็นไฟนะคะคาดด้านหลังนะคะ สวยค่ะ สี แดงเลย อันนี้ก็ คันนี้นะคะ เดี๋ยวนกก็จะส่งมอบนะคะในวันที่ 18 ค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ รุ่นแพลทินัมนะคะ รุ่นท็อปสุดเลย แล้วก็เราสามารถเลือกล้อแม็กได้นะคะ นี่ค่ะ เรามีให้เลือกหลายรุ่นเลย นี่เลยค่ะ มีให้เลือกเลย นี่ค่ะ คันนี้ก็พร้อมแต่งนะคะ ด้านหน้านี้ก็แต่งเป็นกระจังหน้า FORD ค่ะ เราไปดูด้านในกันดีกว่า แต่งที่นี่หมดเลยนะคะ นี่ถอดกระจังหน้า ถอดกันชนออกมาหมดเลยนะคะ เพื่อจะเปลี่ยนนะคะให้หมดเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่น Everest Sport นะคะ สีขาวมุกค่ะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD ชุดแต่งนะคะ เป็นชุดแต่งของ Victor นะคะ Built-in Sensor ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะไวก้านยาวค่ะ เป็นดีเซนติกนะคะ ATV นี่ดีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รอแต่งอยู่นะคะ ยังแต่งไม่เสร็จค่ะ ก็เราจะมีนะคะขั้นตอนในการแต่งนะคะ ส่วนใหญ่ล้อแม็กนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนก่อนนะคะ แล้วก็ชุดแต่งก็ตามมาค่ะ ในส่วนของการแรปนะคะ ก็แรปทีหลังเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นรุ่น Everest Sport สีขาวมุกนะคะ สวยค่ะ เรามาดูนะคะอีกคันหนึ่งนะคะ นี่ก็สวยเช่นเดียวกันเลยนะคะ บอกเลยว่าที่เห็นนะคะ คือสีค่ะ สีของเขานะคะเป็นแรปสี ดำด้านเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยเลยค่ะ เดี๋ยวให้ชมรอบคันดูก่อนเลย สวยนะคะ แต่งออกมาดีแล้วก็ดูสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Everest Sport เช่นเดียวกันเลยนะคะ คันนี้ค่ะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้า FORD ชอบ ค่ะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ AKC ค่ะรับกับตัวรถนะคะ ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ลงตัวมากๆเลยค่ะ คันนี้ก็เป็นคันสุลต่านนะคะสุลต่านยังไงคะนี่เลยค่ะ แม็กค่ะขนาด 20 นิ้วนะคะ ตัวนี้รับกับยางโตโยพร้อมปั๊มเบรกนะคะคาลิเปอร์นะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้ปั๊มเบรกนี่คือ custom มาเลยนะคะ เป็นสีแดงสามารถเลือกสีได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียว คือเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้จานเบรกนะคะ 410 มิลค่ะ ปั๊มเบรกด้านหน้า 6 pot ด้านหลัง 4 pot นะคะ ช่วยในการเบรกให้กระชับรัดดีมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ นี่นะคะ สีดำด้านค่ะมาดูในส่วนของด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ปั๊มเบรกด้านหลังอยู่ที่ 4 pot นะคะ ช่วยในการเบรกให้แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้า เพิ่มได้เพิ่มความสวยงามด้วย ค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังดีกว่าค่ะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นที่คาดไฟนะคะของ Everest พร้อมนี่เลยค่ะ ตัวไฟคาเยนนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นสีแดงนะคะ สวยที่คาดไฟออกมาสวยเป็นสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ กลางคืนยิ่งเห็นได้ชัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นที่นิยมติดให้นะคะ นกจัดให้นะคะ หมดเลย พี่ๆท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะแต่งแบบนี้นะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ AKC ค่ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ แรปทั้งคันเลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ดูไฟท้ายนะคะ เมื่อกี้เราเห็นไฟท้ายในรุ่นแพลทินัมนะคะ เป็นแบบยาวเนาะ แต่อันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นไฟ เส้นไฟคาดนะคะ สวยค่ะ ตัวนี้เป็นยาวเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อกี้แถบมันจะยาวใหญ่หมดเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นขนาดเล็กค่ะ ใครที่ชอบเส้นเล็กนะคะ ก็แนะนำเป็นที่คาดไฟคาเยนแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าแบบชอบแบบเป็นผืนใหญ่ๆนะคะ แบบตัวแพลทินัมเมื่อกี้เนาะที่นก ให้ดูไปนะคะ ก็คือคันนั้นเลยนะคะรุ่นแพลทินัมค่ะ เรามาดูในส่วนของรุ่น 4 ประตูกันเลยค่ะ นี่เลย รุ่นสปอร์ตค่ะ นี่ก็กำลังติดตั้งนะคะ ตัวนี้เอาไว้ เขาเรียกว่า rack หลังคาเนาะ ค่ะ ก็ช่างติดตั้งที่นี่ได้เลยค่ะ roll bar เหล็กค่ะ เป็นของ TTY นะคะ ตัวนี้แขนยาวค่ะ แผ่นปิดกระบะท้ายคำว่า FORD ชุดกันชนเหล็กด้านหลังค่ะ เป็นชุดกันชนเหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ นี่ค่ะ กระบะถ้าจะแต่งให้เท่นะคะ ก็จะเป็นเหล็กทั้งคันเลยค่ะ Extreme ก็สวยนะคะ แต่ช่วงนี้ Extreme หยุดไปยังไม่มา ลูกค้านะคะ กลุ่มของ Extreme ยังไม่เข้านะคะ จะเข้ามาเดี๋ยวนกจะรีบ พามาชมเลยค่ะ ค่ะ นี่ ที่โรงแต่งรถของเราค่ะ เดี๋ยวโน้ตจะพาไปชม ภายในรอบ ข้างนอกนะคะ พี่ท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักเข้ามาถามได้นะคะ อันนี้เอารถเข้านะคะ ไปแต่งหล่อค่ะ สุลต่าน นี่ค่ะ เดี๋ยวนกพามาดูนี่ดีกว่าสุลต่านแรปสีเทาแลมโบกันค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือรุ่น Everest Wildtrak เลยค่ะ นี่เป็นสีเทาแลมโบนะคะ สีเทาแลมโบเรามีหลายเฉดสีนะคะ บอกเลยว่าอยากได้เฉดสีไหนเรามีตัวอย่างให้ดูให้ครบหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้าแลนดอนนะคะ พร้อมชุดแต่งด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์นะคะ สวยค่ะ built-in sensor ให้เรียบร้อยค่ะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้านะคะ รูป C cam เป็นไฟหน้า Matrix LED เพราะเป็นรุ่นตัวท็อปนะคะ ปรับแสงได้อัตโนมัติด้วย ไม่แยงตากับผู้โดยสารที่สวนมาด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คันนี้เป็นคันสุลต่านนะคะ สุลต่านยังไงนี่เลยค่ะ ปั๊มเบรกคาลิเปอร์นะคะ custom ออกมานะคะ ตัวนี้ชิ้นงานออกมาดีมากๆนะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ตัวนี้เรารับประกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ปั๊มเบรกด้านหน้านะคะ6 pot จานเบรก410 มิลนะคะ ตัวนี้ ด้านหลัง 4 pot ค่ะ จานเบรก405 มิลค่ะ อันนี้แม็กนะคะ ขนาด 20 นิ้ว wide ก้านยาวนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ 6 ก้าน พร้อมยางโตโยนะคะ RT วินิดีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ คันนี้ก็แต่งเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ แค่ขอลูกค้าฝากรถไว้นะคะ เดี๋ยวก็ ค่อยมารับรถกันอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังค่ะก็จะเป็นชุดวิกเตอร์ค่ะ ตัวนี้ท่อออกคู่นะคะ รูป infinity ค่ะ สวยค่ะ สีเทาแรมโบ เรามาดูสุลต่านอีกหนึ่งคันนะคะ สุลต่านคันนี้นะคะ บอกเลยว่า wrap สวยมากๆเลยค่ะ เขาเรียกว่ารุ่นแพทินัมค่ะ Everest Platinum เป็นรุ่นท็อปสุดเลยค่ะ ราคานะคะอยู่ที่เทาซาตินนะคะ ก็ออกเป็นเงินเงินหน่อยนะคะ เวลาออกแดดนะคะ ก็สวยค่ะ กระจังหน้าค่ะ เป็นกระจังหน้า FORD นะคะ ชุดสเกิร์ตค่ะ เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะคะ built-in sensor ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่น Platinum ค่ะ เป็นรุ่น Platinum เครื่องยนต์ 3.0 นะคะ ตัวนี้ V6 เลย แล้วก็คันนี้ค่ะ เป็นคันสุลต่านนะคะ เมื่อกี้เราเห็นปั๊มเบรกสีเขียวมะนาว อันนี้ เราเห็นนี่ค่ะเมื่อกี้ก็สีแดงมะนาว แล้วก็นี่สีส้มค่ะ อันนี้สามารถเลือกสีได้นะคะ อยากจะให้ ชอบสีแบบไหนคือบอกเลยนะคะ เราก็มีให้ครบหมดเลยค่ะ ตัวนี้มีให้เลือกสีชมพูก็มีนะคะ สีดำด้านสีเทามีให้ครบหมดเลยค่ะ จานเบรก410 มิลนะคะ ด้านหน้า4 pot ค่ะ แม็กค่ะ เป็นแม็กเวกนะคะ ตัวนี้คนที่ พี่ๆนะคะ ลูกค้านะคะที่เลือกค่ะแม็กเวกเพราะว่ามีน้ำหนักเบาแล้วก็ทนทานด้วยนะคะ อันนี้ก็เลยถึงเลือกนะคะ ความคุ้มค่านะคะของรุ่นล้อเวกให้เหมาะค่ะกับตัว ปั๊มเบรกนะคะคาลิเปอร์นะคะตัวนี้ค่ะล้อค่ะล้อแม็กนะคะ จะเป็นโตโยนะคะ AT วินีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ คันนี้ก็โหลดนะคะ เป็นชุดโหลดนะคะของ Profender ค่ะ นี่ค่ะ 2.5 นะคะ ตัวนี้ OEM 2.5 ค่ะ ปรับระดับได้ถึง 8 ระดับนะคะ 1 นุ่มแล้วก็ 8 หนึบเลยค่ะ ปีกนกค่ะ เป็นปีกนกของ Profender นะคะ ปรับองศาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อลดการกินหน้ายางเลยค่ะ นี่หล่อๆค่ะ ด้านท้ายค่ะ ปั๊มเบรก ไฟฟ้าค่ะ ชุดแต่งค่ะ เป็นชุดแต่งวิกเตอร์ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นรุ่น นะคะ ตัวนี้ตัว ทั้ง ราวหลังคาแล้วก็ roll bar นะคะ สามารถปรับระดับได้นะคะ เลื่อนปรับได้เลยนี่ค่ะ ใครชอบ cab เราก็มีให้ค่ะ นี่เลยค่ะ ใครชอบแต่งนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ 4 ประตูค่ะ ด้านหน้าค่ะเป็นกระจังหน้านะคะ FORD ค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นสีดำค่ะ แต่คันนี้เป็นสีแดงนะคะ อันนี้เลือกได้เลยนะคะ อยากได้เป็นสีอะไรบอกได้เลยนะคะ สวยค่ะ ชุดแต่งค่ะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตนะคะของชุด Y ค่ะ เอกลักษณ์ของชุด Y นะคะ ของเขาก็จะมีขนาดใหญ่ โปร่งนะคะ ด้านหน้าค่ะเป็นชุดกันชนนะคะ ก็ มีความนูนเป็นมิตินะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ แล้วก็ด้านท้ายค่ะ ติด roll bar เหล็กนะคะ ยาวค่ะ ตัวนี้ของ Outlander ค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังค่ะ ติด roller shutter ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ฝาแผ่นติดกระบะท้าย FORD อักษรอังกฤษคำว่า Ranger ค่ะ นี่ค่ะล้อแม็กหล่อๆเลย เราก็มีลายแบบนี้ให้เช่นเดียวกันเลยนะคะ เป็นแม็กของ Oasis ค่ะ อันนี้ก็ขนาดยางนะคะอยู่ที่ 18 นิ้วค่ะ แล้วแต่ยางดีเซนตินะคะ AT วินิดีทุกสภาพเส้นถนนเลยค่ะ นี่ค่ะ มาดูนี่ดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาล่าสุดนะคะปลายปีที่แล้วก็จะเป็นรุ่น Ranger 4 ประตู MSRT เลยค่ะ คันนี้บอกเลยนะคะ เป็นกระบะแห่งราชา ยังไงนะคะ ด้วยความแรงความเร็วของเขาค่ะ รุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 3.0 V6 นะคะกำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าแรงบิดที่ 600 นิวตันเมตรเป็นเครื่องยนต์ 3.0 V6 เลยนะคะ บอกเลยเทียบได้กับรุ่นแรปเตอร์ได้เลยค่ะ ใครไม่อยากจะได้แบบตัวใหญ่ขนาดนั้นนะคะ แต่เรานะคะทำเป็นรถ4ประตูนะคะ ตัวเตี้ยให้เลยค่ะ กระจังหน้าของเขานะคะ สวยนะคะ ออกแบบมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ชันชุดสเกิร์ตด้วยออกมา match กันมากๆเลยค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าหลัง 4 จุดนะคะ ด้านหลังและด้านหน้าค่ะ ขนาดแม็กของเขานะคะ 21 นิ้วค่ะ 275/45 นะคะ ตัวนี้ R21 เลยค่ะ บันไดนะคะ ปกติบันไดนะคะ มาจากโรงงานจะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้นะคะ เป็นบันไดไฟฟ้านะคะ นี่เลยค่ะ เวลาเปิดประตูนะคะ ถึงรถจะตัวเตี้ยนะคะ ก็มีบันไดไฟฟ้านะคะ ขึ้นลงสะดวกสบายค่ะ สีเทาแลมโบคันนี้มีให้เรียกแค่2สีนะคะ ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ ducktail นะคะ งอนสวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านท้ายก็ match กันมากๆเลยนะคะ สวยค่ะ เอกลักษณ์ของรุ่น MSRT ใครชอบความแรงความเร็วนะ1.7 ล้านเองค่ะ1.749 ล้านนะคะ สีดำก็มีค่ะ มาดูสุลต่านอีกหนึ่งคันนะคะ นี่ก็คือรุ่น Everest นะคะ7ที่นั่งเลยค่ะ รุ่นสปอร์ตค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้เป็นสีขาวนะคะ และเป็นหมีแพนด้านะคะ ครึ่งคันเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์นะคะ V2 รูปม้าค่ะ อันนี้ม้าเราสามารถนะคะ เลือกได้ค่ะ จะเป็นม้าเขียวม้าดำม้าเหลืองนี่คือเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะด้านหน้าค่ะเป็นชุดสเกิร์ตของวิกเตอร์นะคะ built-in sensor ให้เรียบร้อยแล้วค่ะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ พร้อมทั้งตัดสีดำนะคะ ให้เขาดู match นะคะ สวยมีความเป็นมิติให้กับตัวรถนะคะ คือดำตัดขาวก็สวยอยู่แล้วค่ะ ด้านข้างค่ะ คิ้วล้อแบบฟันเฟือง 3 นิ้วนะคะ แม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะนี่ก็คือใครอยากจะได้ก้าน Y เล็กๆนะคะ 10 ขึ้น ก็เลือกเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Y ก้านเล็กสวยๆ แบบถี่ๆเลยค่ะ พร้อมยางดีเซนตินะคะยาง AT วินิดีทุกสภาพเส้นถนนโดยเฉพาะทางเรียบเลยนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ อันนี้เป็นมินิสุลต่านนะคะ ต่อไปนะอนาคตก็จะเติบโตเป็นสุลต่านอย่างเต็มตัวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้นะคะ บอกเลย จัดให้เลยนะคะ อันนี้เราสามารถแต่งให้สวยได้นะคะติดให้สวยให้ดูเท่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะ แล้วก็มีรถในสต็อกทดลองขับด้วยนะคะ มาเลยมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ4ประตู เดี๋ยวเดินไปวน ด้านข้างอีกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาแล้วฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นกด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปค่ะ ฝากด้วยนะคะกับช่องฟอร์ดนกเลดี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะTikTok ค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะ ถ้า YouTube ก็ฝาก Subscribe ให้ด้วยนะคะติดตามให้ด้วยค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมีรถนะคะ ในการรีวิวนี่ค่ะสวยค่ะ นี่ก็เป็นสีเทาแลมโบอีกหนึ่งคันนะคะสวยมากๆเลยค่ะ นี่ ก็แรปครึ่งคันนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ เป็นปีกนกค่ะตัวนี้แล้วก็เป็นชุดโหลดนะคะของ Profender ด้วยสวยค่ะล้อเวกสวยค่ะตัวนี้กระจังหน้าค่ะเป็นกระจังหน้าแลนดอนนะคะอันนี้ เลือกแบบสวยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็น รถของเรานะคะ เลือก นี่ค่ะในสต็อกของเราก็พร้อมที่จะเอามาลงนะคะอีก20คันเลยค่ะแพลทินัมเราก็มีนะคะมีให้ รถนะคะลง รุ่น Stormtrak รุ่น Raptor Wildtrak สีดำค่ะนี่เห็นไหมคะ เมื่อกี้สีเทาแลมโบอันนี้คือเป็นสีดำค่ะ นี่สีดำเป็นอย่างนี้นะคะ สวยค่ะ นี่ค่ะ Raptor นะคะสีแดง รุ่น Everest นะคะ ตัวนี้รุ่นEverest Sport ค่ะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ Everest Sport นะคะนี่ก็เป็น4ประตูค่ะ นี่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะ มีให้เลือก ที่กว้างขวางนะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามานะคะ ที่โชว์รูม ก็โทรหานกได้เลยค่ะเข้ามาติดต่อนกได้เลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องนิดนึงค่ะโอเค ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวให้ดูนี่ดีกว่า ด้านหลัง ว่าเรามีรถนะคะนี่เลยค่ะ โอเค ก็ มีรถให้ดูหลายรุ่นหลายแบบเลยนะคะเผื่อลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะโทรหานกได้นะคะที่เบอร์ 065-992-6419 ค่ะหรือจะ inbox เข้ามานะคะได้หมดเลยนะคะก็ถามไถ่กันได้นะคะออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะวันนี้ก็ขอ Happy Valentine Day นะคะ1วันแล้วก็พรุ่งนี้เป็นวันจริงเลยนะคะนี่ขอให้ทุกคนนะคะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักทุกประการเลยนะคะมีความรักทุกๆคนเลยนะคะ โอเคก็เดี๋ยวนกจบไลฟ์ก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะ รอบหน้าเลย ก็ฝากขอบคุณนะคะ ลูกค้าแล้วก็พี่ๆทุกๆคนเลยนะคะ สนใจรถฟอร์ดนะคะ อย่าลืมโทรหานกนะคะ ที่เบอร์ 065-992-6419 ได้เลยนะคะ หรือใครที่เข้ามานะคะ อยากจะทดลองขับนะคะ ก็บอกได้นะคะ นกก็จะมีนะคะรถมาให้ทดลองขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นXLS รุ่นสปอร์ต รถ 7 ที่นั่งนะคะ ก็มีให้ทดลองขับเช่นเดียวกันเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ทักทายกันมาก่อนนะคะ พูดคุยกันก่อนได้นะคะ รุ่นกลาง ก็ใช้เงินออกรถนะคะ รุ่นเริ่มต้นด้วย 39,000 ค่ะ ส่วนรุ่น Everest นะคะ ก็รุ่นเริ่มต้นนะคะ ดาวเริ่มต้นได้ที่ 99,000 ค่ะ ก็โทรมาถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องอายนะคะ นี่มาพูดคุยกันได้ค่ะ ทักทายกันได้ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่พี่ๆแล้วก็ลูกค้าทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์นะคะ กดหัวใจกดติดตามแล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อได้จะไม่พลาดคลิปดีๆค่ะ ก็ถ้าเกิดพูดผิดพูดถูกยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ Happy Valentine Day กันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ